เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel กับช่วงใหม่ของเราครับ ช่วงฟีฟ่าฟูลทีม ก็เปิดซิง EP แรกนะครับ ด้วยนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชุดแชมป์ EFL เมื่อคืนนี้นี่เองครับ ก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 3-2 นะครับ มาดูตัวนักเตะกันเลยดีกว่าครับ มาในแผน 4-3-2-1 นะครับ ก็ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเดวิดเดเฮนะครับ เดวิดเดเฮ ส่วนแบ็คขวานะครับเป็นอันโตนิโอ วารันเซีย แบ็กซ้ายเป็นมาร์กอสโรโฮนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเอริกไบยี่ยืนคู่กับคริสสมองลิงนะครับ ต่อไปนะครับกองกลางนะครับก็เป็นอังเดเอเลล่าครับกับพอป็อกบายืนคู่กันนะ ส่วนกองกลางตัวรุกก็เป็นควนมาต้าครับผม ปีกขวาใช้เป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับยิงไปได้1ประตูนะ แล้วก็ปีกซ้ายก็เป็นอองโตนี่มาซิยาวครับ หน้าเป้าของเรานี่แน่นอนครับ กอสอิบราฮิโมวิชนะครับ โอ้โหโคตรโหดเลยครับ อายุก็เยอะแล้วนะก็ยังยิงได้ไป2ประตูนะครับ เมื่อคืนนี้นี่ยิงนาที 87 เลยมั้ง โอ้โหชนะเลยครับ เก่งมากเลยอิบราเนี่ย สุดยอดครับ โอเค แผนบุกแผนรับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ ป็อกบามันจะบุกเยอะกว่าเอเลล่าหน่อยนะ ป็อกบาจะช่วยเกมรุกมากกว่าครับ ส่วนตัวปีกซ้ายปีกขวาก็ขึ้นเต็มเลยครับ โอเค เกมรับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอเลล่าก็ลงต่ำหน่อยนะครับ ป็อกบาก็ลงนิดนึงไปช่วยเกมรับนิดหน่อยครับ ส่วนตัวรุกนี่ก็ไม่ต้องเอาลงเลยแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุย ranking กันเลยดีกว่าครับ มานักเตะชุดแชมป์ EFL จัดไป มาเกมแรกครับผม เริ่มได้ สวยงาม เจสซี่ลินการ์ดมา ป็อกบายิง เอ้ย ไม่เข้า ซ้ำ โอ้โห ชนเสา หนูหมาก มาแต้ มา เจสซี่ลินการ์ดครับ มาต้าทันปะวะ ไม่ทัน โอ้โห เปิดแรงไป โดน โอ้โห ยิงโดนง่ายจังวะ โอ้ โดนนำก่อนเลยอะ ไม่ให้เกียรติชุดแชมป์ EFL เลยเว้ย เร็วๆเถอะ เร็วๆเถอะ ช้ามากเลยอะ โอ้โห โอ้โห ตะคริวจะแดกแล้ว เร็วๆ โอ้ ทำอะไรวะน่ะโด โอ้โห ดู โอ้โห ไม่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาต้า เข้าขวา โอ้โหไม่ยิงวะ เอ้า โอ้กดยิงไปแล้วอะ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาต้าเข้าซ้ายไม่ยิงไม่ได้อีกโอ้ยเข้าเฉย เข้าเฉยเลยมาซิยาวเฮ้ยตีเสมอได้เว้ย โอ้โหคนนี้เขาเล่นแบบน่าเบื่อมากเลยแบบ วนไปวนมาแล้วก็จ่ายกลับหลังอ่ะดูดิ โอ้โห โอเคแย่งได้ละปักบาเยี่ยมมาก ไปโอ้โหไม่วิ่งเลยวะ บุกครั้งสุดท้าย บุกไม่ได้ว่ะโอ้โหจุดโทษครับผมลูกแรก ยิงซ้ายแน่นอน ซ้ายโอ้ไปขวาว่ะ ยิงกลาง โอเค มุมเดิมแน่นอน ขวา โอ้โหเสียดาย มาเอเลล่าขวาร้ายซ้ายดี โอเค ผมว่าไปขวา โอ้ยไม่ได้อะ โอเค เอ้ยโอเค ตบแปะง่ายๆเลย มาต้า มาต้ายิงขวาโอเค มา ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้ว ผมว่าลูกนี้ขวา อุ้ยซ้าย ต้องยิงให้เข้าครับใครว่ายิง หนูหมากมาเที่ยวมาซียาว ยิงซ้ายแล้วกัน โอเคเกือบโดนเซฟครับผมเกมแรกชนะได้แล้ว มาต่อกันที่เกมที่2ครับมาเริ่มกันเลยเจอมาดริด อุ้ยเกือบโดนโอเคเกือบโดนพลิก เฮ้ยหลุดปะเนี่ย โอ้โหเข้าเลยเหรอ โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยได้อยู่ ยิงโอ้โห ยิงไปเรื่อยมาก เอเลล่าจ่ายเกือบโดนแย่ง พ็อกบา พ็อกบายิงโอเคโคตรสวยกระตุกนิดน้อย โอ้มันต้องอย่างงานสมค่าตัว เปิดอิบราตัวใหญ่อยู่แล้วอิบรานิดเดียวยิงเอ้ยโอ้โหชนเสาโอ้โห ว่าจะเข้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วเกินไป โดโอเคล้ำหน้าเกือบไป โอ้ย เฉียดเสาไปนิดเดียว เฮ้ย มูราต้า โอ้โหชนเสาซ้ำโอ้ยโดนซ้ำโอ้ย โอ้โดนนำอีกแล้วจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วอะ เซ็ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจุดโทษเหรอ เฮ้ยอ๋อฟรีคิกโอ้โหนิดเดียวจะจุดโทษอยู่แล้วอะ โอ้ย โอ้ยอย่านะ โอเคติดบล็อกเอาหลังไป หนูมาเอาไงดีจังหวะนี้พลิกมาก่อน ไม่ค่อยเร็วนักเตะยังเวลน้อยอยู่มาต้า เฮ้ยยิงดิเอ้ยอย่างนั้นดิเดอะก็อด เยี่ยเสมอแล้ว 2-2เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าโดนง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มันสกัดได้ไปเข้าทางมันทั้งนั้น ปันโอ้ยฟาวจาน โอ้ย หน้าทิ่มเลยเมื่อกี้ เอาใครเดีย ปอกบาร์แล้วกัน ดูครับฟรีคิกนี้เอาไปใช้กันได้นะประมาณนี้ เอ้ยโอ้นึกว่า <laughs> เสียหมา มาต้า อิบบ้ายิงโอ้ยติดโอ้ยติดว่ะเสียดายเสียดายลูกนี้ เอาละเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้หมดเวลาได้แล้ว หมดเวลาเฮ้ยโอเค มา เดแฮเดแฮสาดขึ้นมา ได้บุกอีกทีนึงโอ้ไม่ได้มง โอเคครับผมต่อเวลาพิเศษอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยทำไรวะเนี่ยเอ้ยได้อยู่เอาแล้วครับจังหวะนี้ ส้มหล่นส้มหล่นลิงกัดลิงกัดโอ้ลิงกัด มาอิบบ้าโอ้มง โอ้ยน่าจะพักอกก่อน โอ้ยรีบไปหน่อยว่ะ โมดิชไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าโอ้ย super save โอเคสวยบุกอีกทีนึง ไปวิ่งกันให้หมด โอ้ไม่ทันโอเคครับผมจุดโทษอีกแล้วอีกเกมแล้วไปโอ้ยพุ่งเยอะไปหน่อย ยิงกลางไปเลยโอเคเสยหน้าเข้าไป หน้าทิ่มเลย โอ้ไปทางขวาแทนว่ะ มุมเดิมครับมุมเดิม เอ้ยเสยเข้าไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> อุ๊บโอ้ยเซฟได้แล้วดีๆสวยงาม บอกบา โอเคสวยสวยสวยนำแล้วมีโครสผมว่ายิงขวาลูกนี้ โอ้ยไปขาตอนแรกยิงไหนดีขวาแล้วกัน โอ้ยโดนเซฟเลย เบล สวยงาม มาซิยาวคนเดิมเพิ่มเติมคือหน้านิ่งเหมือนเดิม <laughs> ยิงอะไรดี ยิงขวาแล้วกันเมื่อกี้โดนเซฟขวาใช่ไหม ไปโอ้ ชนะอีกแล้วชนะจุดโทษ2เกมติด <laughs> นี่มันเจ้าพ่อจุดโทษนี่นะ มาครับผมเกมสุดท้ายนะครับเราต้องชนะให้ได้จะได้3เกมรวดไปเลยนะ แล้วค่อยตั้งขึ้นไป จังหวะนี้อิบราโยกยิงโอ้ยสวย สมกับเป็นเดอะก็อดจริงๆว่ะ หัวหน้าเลยหัวหน้ามาติด สวยงาม 1-0 แล้ว เฮ้ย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 โอเคเฮ้ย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 เป็นสตรอย โอ้ไม่ได้โอ้เอเลล่าอาราเล่ เฮ้ยสายละสายหลุด โอเคสวยงามมาเลเซียช่วยทีมได้ดี ออกบายิงโอ้ย มันตีนมาก มาเตะมุม อิบราโอ้โหหม่งช้าไปหน่อย อ้าว ฟาวโอเค ลูกนี้ต้องมาเข้าเหลี่ยมซ้ายครับ ยิง23หลา จัดไป ฮุบโอ้โหไม่มีความใกล้เคียง โอ้มันจะฟักเกอร์ มัตเตอร์ฟักเกอร์เลยทีเดียวเชียว โอ้ย มาโอ้โหไม่ทันโอเคเกือบโดน โอ้ยโอ้ยเกือบโดนอีกแล้ว โอ้เฉียดไปเฉียดมาเนี่ย ลินการ์ดอ้าวหลุดมาสวยเข้าขวาแตะยิงโอ้ยชนเสาเข้าไปนะโอ้ยมันเจ็ดสีลินการ์ด 2-0 มา เฮ้ยมาต้าเข้าซ้ายยิงโอ้ย super save เข้าซ้ายแล้วปั่นไม่หนีตัวเท่าไหร่เลย อ้าวกริสมัน เฮ้ย โอ้ยยิงเลยเหรอ โอ้ยซ้ำเลยเหรอ ตรงตัว2 DKR บอกชิวๆ โอ้ยไป อีกลูกหนึ่ง หนีหลบอย่างสวย ไปอิบราไม่ล้ำด้วย ล้ำป่ะวะจังหวะเนี้ย 3-0 สวยงามโอ้ยเจ็ดสีลิงกัด มาต่อยต่อยต่อย โอเคครับผมจบเกมที่3เรียบร้อยครับเกมที่3 3-0 พูนสวัสดิ์นะฮะ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ FIFA Full Team นะครับก็นักเตะแชมป์ EFL ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เด็กผีนะครับสาวกผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่คว้าแชมป์มาได้แล้วนะครับไม่มือเปล่าแล้วแน่นอนอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้นะ โอเคครับก็สำหรับ EP แรกนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ลอง full team อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย